ຝົນຕົก ຝົนตกหากะเมื่อวานนี้พี่น้องก็เลยมื้อนี้กะอีแม่ไปหาเห็ดพี่น้องได้เห็ดอ่อนๆพี่น้องเอ้ยโอ้พี่น้องเอ้ยเป็นตาแสบดิพี่น้องเห็ดบดพี่น้องเอ้ยพายุพายุขาวเมืองนองพี่น้องเอ้ยวันที่หกเดือนห้าสองพันยี่สิบสี่พี่น้องพายุขาวเมืองนองแล้วพี่น้อง วันแรกก็ก้อนน้องก้อนลูกพี่น้องเอ้ยยานพายุขาวเมืองนองพี่น้องตอนนี้ก็เวลาสี่โมงแลงพี่น้องวันที่หกเดือนห้าปีสองพันยี่สิบสี่พี่น้องเอ้ยสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเมื่อสุขุสุคนที่ติดตามนะครับสมทรงบุญตาบ่าวบ้านนอกมื้อนี้ก็มาพบมาพอกับบ่าวบุญตาคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่าวบุญตาก็สิเฮ็ดเมนูพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบดพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดแม่เอามาที่ภูพี่น้องเอ้ยแม่ไปหาพี่น้องตอนนี้ก็บ่าวบุญตาก็สิมาเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบดพี่น้องไอ้แม่กำลังรักษาขยะก่อนพี่น้องเอาพี่น้องในใดก็ฝากติดตามรับชมกันพี่น้องเอ้ยวันนี้เฮาสิแกงเห็ดเด้พี่น้องเห็ดบดธรรมศาสตร์พี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องรับชมกันพี่น้องเอ้ยเห็ดอ่อนๆพี่น้องเอ้ยเห็ดออกมาใหม่พี่น้องฝนตกฝนตกหากะเมื่อวานนี้พี่น้องก็เลยมื้อนี้กะอีแม่ไปหาเห็ดพี่น้องได้เห็ดอ่อนๆพี่น้องเอ้ยโอ้พี่น้องเอ้ยเป็นตาแสบดิพี่น้องเห็ดบดพี่น้องเอ้ยอืมได้หลายพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เฮาสิกินพี่น้องแบบบานๆพี่น้องเอ้ยแบบอาหารบานๆบ้านเฮาพี่น้องในชนบทพี่น้องเอ้ยแล้วก็มีหน่อไม้พร้อมพี่น้องป่นเข้ากันพี่น้อง สิมาแกงเห็ดใส่หน่อไม้พี่น้อง อาหารแบบบ้านๆในชนบทบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เห็ดอ่อนๆเลยพี่น้องเห็ดหากะออกใหม่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้หลายๆเลยพี่น้อง แม่ไปหาอยู่ภูพี่น้องเอ้ย
ลอกเหนาโนดักของแถบหลาย
เก่งเด้อนะ
แถบหลาย เห็ดข้าว เห็ดบด
เห็ดบดเห็ดขาวพี่น้องปนเข้ากันพี่น้องเอ้ย
จังอายที่กว่าเลยเอา
งงเจนะบักนี่
โอ้บักนะเรียกอะบักน้อย เห็ดน้องตกเพียอากงจงมันหึก บักบ่ เห็นเสียเจ๊เสียบัก กงตก
Chọn tụ nó nữa.
บัก ไอ้เครื่องตุ ก็เชิญนี่ ลงเลิกให้เด็กไอ้พันดี ดู ตัก จบ
เอาลงเป็นมาเยอะเอามา
ดึงมาใส่คนมีสาว สรามอีกทีเชิญ
เลย
อืมเอาเราเตรียมช่วยไปเลย
ตอก
จานต่อ
เนาะหนักเสียจ้าละ
นั่นน้องภาคภาษา
ชั่วชีไม่หิปันตาเห็นมองนะมกเจ้าเสียมันหิปัน
ตอนนี้เราก็สิทำเมนูกับ แกงเห็ดกับ ต้มไข่พี่น้องเอ้ย ต้มไข่เป็ดนี่แหละพี่น้อง กินกับ แกง เห็ดขาวเห็ดบดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยปนเข้ากันพี่น้องใส่หน่อไม้พร้อมพี่น้องเอ้ย แบบอาหารบ้านๆในชนบทบ้านเฮาพี่น้อง
หนักหนัก
แซ่บๆนำกันพี่น้อง แกงเห็ดขาวพี่น้องปนกับเห็ดบดแล้วก็ ใส่กับหน่อไม้พี่น้องเอ้ย อาหารแบบบ้านๆเฮาในชนบทพี่น้องเอ้ย เห็ดหาก็ออกมาใหม่ดิพี่น้อง มีแต่อ่อนๆหมดดิพี่น้องเอ้ย สิแกงเห็ดตอนเที่ยงๆนี่พี่น้องเอ้ย
เปลือนะกรอกไงจบ
ว้าว บ่มีผักสิใส่พี่น้อง มาพี่น้องมากินข้าวนำกันพี่น้อง กินเห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ด เห็ดขาวกับเห็ดบดพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมากินกับไข่พอพี่น้อง
กินชอบเนี่ยมันผักเนี่ยต่าง
มาพี่น้องมา ไปเจอนำกันพี่น้องเอ้ย กินแกงเห็ดพี่น้อง
ไข่ ไข่ลูก
กับไข่ลูกพี่น้องเอ้ยมาพี่น้อง
ก็ ยาละ
เห็ดขาวกับเห็ดบดพี่น้องเอ้ยกินนำกันแล้วก็ หน้าไม้พร้อมพี่น้อง โอ้ย
โดนแม่
รู้ว่าไป
ตั้งอร่อย สุ แหนมตัวเด็ก ปากปาก ปากคนนี้ครับปาก
อืม
ไหนเนี่ยนะอาจารย์เป็นคน
Anta arang tampo asam agi. Ko sembai nak pai. Chu chơ gì? Có cái chu chơ. Ấm đông cho cô năn.
จ้า Không phải. Cháu có mà chưa giờ cũng có câu cũng khen. Ta đâu giàu mày mang cái ơi đấy. Lô đặt ổn. Nhặt đó là nhặt đó. Nhặt đó.
ເອົາພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ຈົບໄວ້ເທົ່ານີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂໍຂອບໃຈພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມມາໂດຍຕະຫຼອດ ຄລິບໜ້າມາເຈີກັນໃໝ່ພີ່ນ້ອງ
จ้าใครกูเอา
ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ไปเนี่ย